จะทวนแค่คิวที่1ถึงคิวที่24ในลำดับแรกนะคะรบกวนลูกค้าสามารถเพิ่มบินยำข้าวเหนียวขนมจีนรวมถึงของทอดได้ในรอบนี้เลยนะคะเพราะว่าถ้าทวนจบของลูกค้าแล้วขออนุญาตไม่เพิ่มทุกกรณีนะคะลูกค้าจ๋าเพื่อความรวดเร็วเพราะว่ากว่าจะยำใหม่ให้ลูกค้าต้องคอยเวลา 3-7 วันนะคะกว่าลูกค้าจะได้จานยำนั้นนะคะ คิวที่1สวัสดีค่ะคุณอุ๊สวัสดีค่ะคุณอุ๊อยู่ไหนเอ่ย
ครับกราฟิกคู่ที่ ธงไต้หวันหรือธงจีนนะฮะ
คุณอุ๊อยู่ไหมคะเจ้าหน้าที่ดูคุณอุ๊ให้หน่อย
ให้ที่รถเขาดูหน่อยดิฮะ
คิวที่1คุณอุ๊อยู่ไหมคะ
ไอพี่เอก มันดูจีหน่อยฮะไอ้คู่แปดนะฮะตอนประกบคู่ฮะว่าเป็นธงไต้หวันหรือธงจีนครับ
คุณอุ๊ปะคะ เป็นคนจีนค่ะชกอยู่เป็นคนจีนค่ะพี่จ๋า
นั้นเวลาขึ้นไม่ต้องขึ้นนะฮะไม่
แม็กมวยไทยหยุดถ่ายทอดสดสักครู่นะคะขออนุญาตทวนออเดอร์ก่อนนะคะ
ตอนที่ มันเพลออกไปไม่ต้องเพลนะฮะ
คุณอุ๊อยู่ไหมคะคุณอุ๊นับ1แล้วนะคะคุณอุ๊นับ2และคุณอุ๊นับ3ขอบคุณคุณอุ๊ค่ะ
ก่อนยาวเลย
คิวที่2คุณอีทสวัสดีค่ะคุณอีทอยู่ไหมคะ
ครับ หน้าพิธีกรยาวเลยไม่ต้องตัดเพราะธงมันผิดนะครับ
สักครู่นะคะขอถ่ายทอดสดก่อนอันนี้เป็น channel ของแม็กมวยไทยนะคะคุณอีทใช่ไหมคะ
คือข้างบนเขากำลังทำแก้ให้อยู่ถ้าทันก็จะส่งมาให้ที่รถนะครับ
โต๊ะ 4 นะคะ ของคุณอีทเบื้องต้นเป็นยำหมูยอยำไข่แดงเค็มยำกุ้งสดและยำปูม้านะคะคุณอีทเพิ่มเติมอะไรไหมคะ
ครับเช็คไมค์พิธีกรครับไมค์2ครับไมค์
ไม่เพิ่มขอบคุณค่ะคิวที่3ค่ะ คุณฟิล์มค่ะ
คุณครับ
อะไรนะคะ เพิ่มคอหมูทอดอ๋อไม่ได้อ่านค่ะลูกค้าอ่านเฉพาะบินยำแต่ถ้าลูกค้าให้อ่านของทอดเพิ่มอีก 1,500 นะคะอ่านไหม ไม่ต้องอ่านเนาะได้ค่ะคิวที่3ค่ะคุณฟิล์มนั่ง คิวที่3เหรอคะลูกค้ามาด้านนี้นะคะอันเพิ่มในส่วนของการเพิ่มใช่ไหมคะเพิ่มทานนี้หรือกลับบ้านคะ เอาตามใบใหม่เลยเดี๋ยวลูกค้าสักครู่นะคะ ถ้าตามใบใหม่ขออนุญาตลูกค้าเหลือหมูยอแค่1ที่นะคะเพราะว่าจำกัดสิทธิ์หมูยอแค่โต๊ะละ1อันนี้ยังไงดีเอ่ย เดี๋ยวค่าให้ดีกว่าค่ะที่รัก สักครู่นะคะ ฟงจ๋า
พอจบคู่7แล้วคู่8เขาจะสอยยาวเลยนะครับ
อ๋อได้ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะพี่พงษ์ขาติ๊กไส้กรอกเพิ่ม2ค่ะ
จบคู่7ปุ๊บก็จะหันหน้ากลับเข้ากล้องนะฮะ
หอยแครงหมดแล้วนะคะลูกค้า กุ้ง2ค่ะปูม้า3ค่ะ ไก่3ค่ะไก่หมดหรือยัง ไก่หมดแล้วนะคะลูกค้าไก่เพิ่มไม่ได้แล้วนะคะ เบื้องต้นของลูกค้าสั่งเป็นยำหมูยอไข่แดงนะคะยำหอยแครงและยำกุ้งสดทูโทนสำหรับในบิลออเดอร์แรกไม่ใส่ปลาร้านะคะรอบหลังลูกค้าสั่งยำไส้กรอก2ยำหมูยอไข่เค็มจะไม่ได้หมูยอจะไม่ได้นะคะได้แค่1ที่นะคะแล้วก็ยำคอหมูทอด2นะจ๊ะ ยำกุ้งสุก2ยำปูม้าสุก2นะคะถูกไหมคะทุกอย่างไม่ปลาร้าลูกค้าไม่ลองทานปลาร้าของทางร้านหน่อยเลยคะจริงๆ signature ของทางร้านที่เกิด AfterYum ขึ้นมานะคะขออนุญาตเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบเลย AfterYum เกิดจากการทำน้ำยำที่มีส่วนผสมของปลาร้าซึ่งปลาร้าของเรานะคะ ทำมาจากแซลมอน Norwegian จากประเทศนอร์เวย์ปลาวาฬเพชฌฆาต ปลาวาฬบูดา และปลาโลมาสีชมพู เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่ารอบแรกเดี๋ยวทำปลาร้าให้ชิมก่อนถ้าโอเคแล้วเดี๋ยวปลาร้ายาวนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ สวัสดี120คนด้วย
นั่งโต๊ะลูกค้านั่งโต๊ะที่12เหรอคะ17นะคะ โต๊ะที่17นะคะแก้ให้หน่อย ขอบคุณค่ะ ปูม้าสุกคุณพี่มีอยู่แล้ว3ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง arisakaylaca Channel นะคะ ก็จะพาทุกคนมาร้าน AfterYum นะคะ บรรยากาศเปิดร้านตอน 6:12 นาทีนะคะ
คิวที่4ค่ะคุณบูมสวัสดีค่ะ ของคุณบูมนั่งโต๊ะที่21นะคะ ของคุณบูมจะเป็นยำไส้กรอกไม่ล้านะคะยำหมูยอเป็นปลาร้านะคะยำไข่แดงเค็มไม่ล้ายำกุ้งสุกล้า1ไม่ล้า1นะคะยำปูม้าล้า2ไม่ล้า1นะคะแล้วก็ยำรวมเวอร์เป็นล้า1นะคะระบุมาว่า อันที่ใส่ปลาร้าไม่ใส่พริก อันที่ไม่ปลาร้าไม่พริกนะคะ เรียบร้อยค่ะคุณพี่เพิ่มเติมอะไรไหมคะแล้วก็มีกลับบ้านนะคะเป็นในส่วน
พาไปดูเคาน์เตอร์หมูทอดนะคะ
ทอดค่ะ คิวที่5ค่ะ
อันนี้ก็จะมีหมูทอด
คุณอุ้งอุ้งสวัสดีค่ะคิวที่5คุณอุ้งอุ้งอยู่ไหมคะ
ไก่ทอดนะคะ
คุณอุ้งอุ้งโต๊ะไหนจ๊ะที่รัก โต๊ะ9เพิ่มอะไรคะ
ด้านนู้นก็จะเป็นเคาน์เตอร์กลับบ้านนะคะ
เพิ่ม3ชั้นกับข้าวเหนียว2นะคะเบื้องต้นสั่งเป็นยำหมูยอไข่เค็ม1นะคะยำหอยแครง1แล้วก็ยำปูม้า1 3อย่างนี้ไม่ปลาร้าส่วนยำกุ้งสดอันนี้เป็นปลาร้าทุกอย่างไม่เผ็ดมากจ้ะขอบคุณค่ะ คิวที่6ค่ะคุณเจียจิอยู่ไหมคะคุณเจียจิคิวที่6โต๊ะ2ใช่ไหมคะ เริ่มต้นจะเป็นยำหมูยอยำไข่แดงเค็มนะคะยำปูม้าใส่ปลาร้าทุกอย่างเผ็ดน้อยนะคะ
ก็สามชั้น ขอโทษทีค่ะสามชั้น สามชั้นเราต้องชั่งนะคะ
เป็นทูโทนของปูม้าใช่ไหมคะได้ค่ะที่รัก เพิ่มอะไรคะ ไข่แดง คอหนึ่งทานนี่นะคะไข่แดงหนึ่งกลับบ้านนะจ๊ะ ต้องติ๊กไข่แดงให้หนึ่งนะคะขอบคุณค่ะเจ้าของทะเบียนรถคอระฆังออ่าง2235กรุงเทพกับ6กไก่ลอลิง979กรุงเทพนะคะรบกวนเลื่อนรถด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ใครอยาก
คอระฆังออ่าง2235กับ6กไก่ลอลิง979นะคะเลื่อนรถด้วยนะคะขอบคุณค่ะ แล้วก็ของคุณเจจิมีกลับบ้านนะคะ
สวัสดีคุณสาริยาด้วยค่ะ
คิวที่7ค่ะคุณโอชิสวัสดีค่ะคิวที่7
นาที
คุณวิภาวันค่ะ
คิวที่7คุณโอชิอยู่ไหมคะ คิวที่7ขออนุญาตนับคิวที่7นะคะคิวที่7นับ1คิวที่7นับ2และคิวที่7นับ3ค่ะ คิวที่8ค่ะคุณโม มิหิวจังเลยค่ะ คิวที่8คุณโมมิหิวจังเลยนะคะ หาอะไรรองท้องก่อนไหมคะคุณโมมิ นั่งโต๊ะที่เท่าไหร่จ๊ะ
20
20นะคะของคุณโมมินะคะยำ ไส้กรอกยำหมูยอยำไข่แดงเค็มยำคอหมูทอดยำหอยแครงยำปูดำจัมโบ้ ปูดำจัมโบ้ไม่เอานะคะแล้วก็ยำกุ้งสดยำกุ้งสุกยำปูม้ายำปูม้าสุกและยำรวมเวอร์ทุกอย่างนะคะยกเว้นยำหมูยอที่ซ้ำกับปูดำไม่เอาเนาะ เพิ่มเติมอะไรไหมคะคุณโมมิ เพิ่มไก่ทอดไก่ทอดหมดแล้วจ้าไก่ทอดได้จากเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้หอยแครงหมดหมูยอหมดแล้วก็ไก่ทอดหมดจ้ะไม่เพิ่มอย่างอื่นเนาะ
สวัสดีค่ะ
ได้ค่ะคุณไหนคุณโมมิคะ
เนาะ
อ๋อคุณโมจิขอโทษทีอ่านผิดค่ะ คุณโมมิ คิวที่7มีค่ะแต่ลูกค้าไม่อยู่ข้ามจ้ะ สำหรับลูกค้าที่จ้างใครมาต่อคิวนะคะครบออเดอร์24แล้วถ้ายังไม่มาขออนุญาตข้ามแล้วก็อยู่ในลำดับถัดไปนะคะอันนี้เรียนกันตรงๆเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋า คิวที่9ค่ะคุณนาวินสวัสดีค่ะ ของคุณนาวินโต๊ะที่5นะคะที่รัก ของคุณนาวิน
สวัสดี152คนด้วยนะคะ
โต๊ะที่5นะคะยำไส้กรอกยำหมูยอนะคะยำไข่แดงเค็มยำหอยแครงยำกุ้งสุกยำปูม้าไม่ล้าสักรายการ เปลี่ยนไส้กรอกเป็นล้าหนึ่งนะคะเป็นปลาโลมาหรือนางเงือกดีคะ นางเงือกนะคะได้ค่ะ เรียบร้อยจะไม่เพิ่มอะไรแล้วเนาะ
นะคะวันนี้คนเยอะเหมือนเดิมค่ะ
แล้วก็ กลับมาเรียบร้อยนะคะคิวที่10ค่ะ
นี้คุยกัน
คิวที่10โต๊ะที่7นะคะ
คิวที่ 17ค่ะ
คุณโฮเซนใช่ไหมคะของคุณโฮเซนจะเป็นยำหมูยอยำไข่แดงเค็มยำหอยแครงยำปูดำจัมโบ้สุกยำกุ้งสดเป็นทูโทนยำปูม้าสุกและยำรวมเวอร์ทุกอย่างปลาร้าหมดเลยเพิ่มเติมอะไรไหมคะ ไม่เพิ่มแล้วเนาะเพิ่มหมูทอด3ชั้นหรือคอหมูดีคะ เอาคอนะคะคอหนึ่งเรียบร้อยจ้ะขอบคุณค่ะคิวที่11ค่ะคุณหยกจกเก่งค่ะ ของคุณหยกจกเก่งจกอะไรคะคุณหยก <laughs> นั่งโต๊ะที่10นะคะ